Nu må stille. กินข้าวกับปลาแดกแมงวันมันก็มาตั่ว อย่ายิ้มนะ อย่ายิ้มนะ ถ้ายิ้มมันจะไป มันบ่ตาย เอ้ยมันมาตอมปลาแดก
Blotte øye.
เอ้ย เอากินจิ้งหรีดอีก
Ja, her òg.
เอา
Mange fluer. Mm.
เก็บมาใส่ถ้วยกินเลย
Smaken.
ได้บ่กินจิ้งหรีดกินข้าวกับปลาแดกบ่ทันได้อาบน้ำอยู่
อาบน้ำ
อืมอาบน้ำยังไม่อาบน้ำเลย
มีชีตา
เหม็นมีขี้ตาด้วย ขี้ตา
<laughs>
ข้าวกับปลาร้าไข่ต้ม ผัก บ่ายโมงเหรอบ่ายโมงเหรอท่านได้ไปไสอยู่หาก็ซักผ้าซักแพรเมี้ยนบ้านแล้ว
Munk. Vi må jo det til mandag.
ฮะอาบน้ำก่อนมั้ยล่ะเอาไปแล้วเหม็น
Men skal jeg อาบน้ำ først, da?
ยาบ้าอาบน้ำ first ไปอาบก่อนเลยแมงวันมันมาตอมปลาร้า